สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกระทะทอดไข่กระทะทอดไข่ดาวยี่ห้อ Meyer นะครับกระทะของเขาจะเล็กขนาดนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดที่ไม่อยากจะเปลืองพื้นที่ในการเก็บกระทะเพราะว่ามันเล็กขนาดเนี้ยเวลาเราจะทอดไข่นะครับบางคนอาจจะอยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องใช้กระทะใบใหญ่ขนาดนี้นะครับทอดไข่แค่ใบ2ใบเสียเวลาล้างมากนะครับกระทะอันนี้เขาเล็กมากนะครับเราจะเอาแขวนไว้ตามผนังหรือว่าเราจะเอาใส่ในลิ้นชักที่เก็บช้อนเก็บชามก็ได้นะครับเพราะมันเล็กอย่างนี้กระทะอันนี้ทำจากอลูมิเนียมคุณภาพดีนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง12เซนติเมตรหรือว่า5นิ้วส่วนความหนานั้น 2.5 มิลนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เคลือบสารกันติด3ชั้นนะครับด้ามจับเนี่ยมีพลาสติกหุ้มนะครับไม่ร้อนมือเวลาทำกับข้าวนะสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าเตาเซรามิกเตาแก๊สนะครับยกเว้นอย่างเดียวนะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า induction นอกนั้นใช้ได้หมดเลยนะเดี๋ยวมาลองทำให้ดูไข่ดาวสักหนึ่งฟองนะครับ อันนี้ประหยัดแก๊สด้วยเพราะว่าเราใช้ไฟแค่อ่อนๆแค่ตรงกลางแค่นี้เองนะครับแล้วก็วางกระทะลงไป ใส่น้ำมันนะครับต้องใส่น้ำมันนิดนึง เพื่อเคลือบผิวกระทะนะครับใส่นิดเดียว แล้วเราก็พยายามทำให้มันทั่วๆแล้วกันนะ อาจจะใช้ทิชชู่สำหรับทำอาหารเช็ดให้มันทั่วก็พอแค่นี้นะครับ ตอกไข่ลงไปอ้าวไข่แตก นี่นะครับ นี่นะเวลาเรา จะกลับด้านไข่เจียวหรือว่าไข่ดาวเนี่ยนะครับ มันง่ายมากเพราะว่า มันไม่ติดกระทะเห็นไหมมันเคลือบตั้ง3ชั้นอันนี้คือใส่น้ำมันไปด้วยนิดหน่อย ก็เลยยิ่งแบบ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เห็นไหม อย่างนี้เลย เนี่ยนะครับ คือทำทานกันเองคน2คนหรือว่าทานเล็กๆน้อยๆอ่ะ เนี่ยนะครับถ้าเป็นไข่ดาวมันจะกลมสวยมากเลยนะ นี่นะครับ สุกแล้ว นี่นะ ชุบเห็นไหม <laughs> อันนี้แทบไม่ต้องล้างเลยดูสินะครับสะอาดกิ๊กเหมือนกับยังไม่ได้ทำไข่เลยนะครับแล้วก็ทำทีละฟองเนี่ยไม่ใช่ช้านะครับฟองเนี้ยไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะฮะอยู่บ้านแบบประหยัดพื้นที่มาก ทำเสร็จแล้วล้างเสร็จเอามาห้อยตรงนี้ยังได้เลยนะครับหรือว่าห้อยตามผนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้กระทะใบนี้ยี่ห้อ Meyer นะครับ ใครสนใจจะดูในตะกร้าด้านล่างหรือว่าในลิงก์สินค้าก็ได้นะครับขอบคุณครับ